نستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل الله رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد فيا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد ورضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ولقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون حسبنا الله ونعم الوكيل พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านครับ คุตบะห์ในวันนี้ใครที่จะมาเตือนตัวของกระผมเองและพี่น้องที่รักทั้งหลาย ด้วยกับคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคำสอนของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็เพื่อที่จะให้เรานะครับให้ท่านทั้งหลายได้มีความตักวาได้มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะพี่น้องครับ เราทุกคนนั้นถ้าเกิดว่ามีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั้น แน่นอนที่สุด เราทุกคนจะได้ประสบกับความสำเร็จทางในโลกดุนยานี้นะครับและก็ในโลกอาคิเราะห์ ในช่วงที่เรากำลัง มารวมกันรับฟังคุตบะฮ์ของวันศุกร์ ในวันนี้นั้น มันก็ยังมีพี่น้องอีกบางจังหวัดที่ไม่ได้ สามารถที่จะมารวมละหมาดเหมือนกับพวกเรา ในสถานการณ์นี้ก็คือสถานการณ์ของโรคระบาด ฉะนั้นพี่น้องครับในวันนี้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งขึ้น มนุษย์ เริ่มเกรงกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นเหตุผลคนใดก็ไม่ทราบที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติให้โรคเหล่านี้มันเกิดขึ้นมานั้น แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นนัยยะซ่อนเด่นจากการเกิดขึ้นของโรคก็คือ มนุษย์กลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็น แต่มนุษย์ไม่กลัวพระเจ้าที่สร้างเข้ามา เพราะนั้นนัยยะหนึ่งที่กำลังซ้อนกับโลกทั้งหมดที่กำลังติดเชื้ออยู่นับล้านล้านชีวิต ที่เสียชีวิตไปแล้วเกือบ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 ยี่สิบล้านเนี่ยนะ สอนให้เขารู้ว่า สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าไม่มี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่เห็นพระองค์ไม่ได้หมายความว่าพระองค์ไม่มี โรคระบาดที่ในวันนี้เราก็ไม่เห็นตัวตนของมัน โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า ในวันนี้ที่เรากำลัง นั่งกลัวมันอยู่ทุกวันมันกำลังระบาดเข้ามาสู่ภาคยุน มันกำลังระบาดเข้ามาหาเราทุกวีทุกวัน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ เรากลัวในสิ่งที่เรามองไม่เห็น ฉะนั้นพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ข้อคิด กับพวกเราระยะเวลาสองปีที่เรากำลังเผชิญกับมันนี่มากมาย ถ้าเราได้คิด ถ้าเราได้คิด ยิ่งโดยเฉพาะในเดือนบวชนะครับคิดว่าเราคงจะมีเวลาได้คบคิดกันมากยิ่งขึ้น เพราะตอนนี้เราอยู่ในสภาพที่ หมดแรง เราอยู่ในสภาพที่ตั้งรับ เราอยู่ในสภาพที่ ไม่มีเชื้อเพลิง ไม่มีพลังที่จะเข้ามาต่อเติมให้เราได้ฟ้าฟื้นกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเราไม่ได้กินเราไม่ได้ดื่ม ฉะนั้นพี่น้องครับ โควิด มาแล้วสำหรับเราบางคนอาจจะดีขึ้น พอมันทำให้เราเกรงกลัวต่อพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเกรงกลัวต่อความตายมากยิ่งขึ้น ทำให้เราคบคิดว่าความตายนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลยพี่น้องครับ เราทุกคนนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และเราทุกคนนั้นจะต้องกลับไปหาพระองค์นั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัตตออูน ริจซุนเอาอาซาบุนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับเรามาตั้งแต่พันกว่าปีมาแล้ว โรคระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดจาก ยุคไหน ที่ไหนก็ตามที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับ มันเกิดขึ้นจากริจซุน ความชั่วร้ายทั้งหมดเลย มีนัยยะสำคัญที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเราคำว่าริจซุนก็คือสิ่งสกปรกโสมมทั้งหลายที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมด ซินาก็จะเป็นตัวเร่งให้เกิดขึ้นของโควิด การขายยาเสพติด การทำของฮารัมการฝ่าฝืนพระเจ้า ที่มันมากมายบนโลกดุนยายิ่งโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันหลังจากที่สึนามิมันมากวาดล้างไปพักคนก็สงบมาพัก แต่ว่าณปัจจุบันวันนี้นี่คนกำลังเริ่มฝ่าฝืนมากยิ่งขึ้นและมิน้ำซ้ำคนกำลังไม่ละอายต่อบาปในสิ่งที่เขากระทำอีกแล้วในปัจจุบัน เพราะนั้นนบีถึงบอกกับเรา ว่ามันเกิดจากความสกปรกโสมมที่มนุษย์ได้ก่อขึ้น เอาอาดาบุญถ้าไม่เกิดจากนั้นแล้วมันจะเกิดจากประเด็นที่สองก็คือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงลงโทษ วะริยาตุบิลลาห์ เราขอคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้เป็นประเด็นที่สอง ถ้า นัยยะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเราว่านี่คือการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าเราทุกคนต้องระวัง เพราะ วัตตะกุลฟิตนะห์ ลาตุซีบันนัลลซีนะซอละมูมินกุมคอซะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนกับเรา ในอายะห์กุรอานว่าพึงระวังนะ โควิดเนี่ย หรือว่าฟิตนะห์เนี่ย มันจะไม่ประสบกับคนที่สร้างฟิตนะห์อย่างเดียว มันจะไม่เกิดกับคนที่ทำความชั่วอย่างเดียว แต่มันจะเกิดขึ้นกับคนที่ทำความดีด้วย ไม่ถึงว่าเราถึงแม้ว่าจะอีมานขนาดไหนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากายจะกายเกิดขึ้นกับ กับสิ่งชั่วร้ายนี้ก็เป็นไปได้ อุซิลาลาบะนีอิสรออีล อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมันมาในครั้งแรกเนี่ย ลงมาในเผ่าพันธุ์ของบะนีอิสรออีลคือชาวคริสเตียน นะครับ เอามันคานะกอบละกุมหรืออาจจะเกิดขึ้นจากก่อนจากนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอนุมัติให้มันเกิดขึ้น เพราะนั้น อุลามะ ให้มาที่เอกฉันท์เลยนะครับ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นบนโลกดุนยาใบนี้ถ้าพระเจ้าไม่อนุมัติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อนุมัติมันก็จะไม่เกิด แต่ถ้ามานึกมาได้ที่โรคระบาดมันเกิดขึ้นนั่นไม่ถึงพระเจ้าอนุมัติให้มันเกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นจากสองสาเหตุนี้ นั่นพี่น้องครับ เรา ในฐานะที่อยู่ในเดือนรอมฎอน เราจะปฏิบัติตนยังไง ท่ามกลางโรคระบาดที่มันกำลังคืบคลานคืบคลานเข้ามาให้เรา ปากพายุนี้ เอาคน ในพัทลุงนี้สิบหกคน นี่คือระบระบาดครั้งที่สามรอบที่สาม และก่อนหน้านี้มันไม่เคยเข้ามาสู่ปากพายุ เพราะนั้นพี่น้อง นั่นไม่ถึงว่ายังไง เราต้องระมัดระวัง เราจำเป็นจะต้องระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้นเมื่อเดิม สิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนกับเราไม่ว่าจะเป็นการล้างมือให้มากการล้างมือให้มากก็คือการสมายังให้มาก เพราะเวลานั้นเราไม่มีเวลาล้างมือเลย อาหารการกินเราก็ต้องระมัดระวัง พฤติกรรมการใช้ชีวิตก็เราต้องระมัดระวัง แต่สิ่งที่เราต้องระมัดระวังให้มากที่สุดก็คือเว้นระยะห่างจากความชั่ว ในขณะที่สังคมเขาเว้นระยะห่างกัน แต่อิสลามสอนให้เราเว้นระยะห่างจากความชั่วนั้น นั่นหมายความว่าอย่างไรครับณปัจจุบันเราอยู่ในเมืองไทยที่เราไม่มีรัฐค่าอิสลามในการ ควบคุมความชั่วให้มันอยู่กับที่ได้ เราก็ไม่สามารถควบคุมให้มันอยู่กับที่ได้ แต่เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเว้นตัวเองออกจากความชั่ว สิ่งไหนก็ตามที่เป็นความชั่วร้ายเนี่ยเราต้องถอยออกมา สิ่งไหนก็ตามที่เป็นสิ่งที่เราไปนั่งแล้วเราไปรวมแล้วนี่มันทำให้เราลืมอัลลอฮฺตะอาลาเราต้องถอยออกมา สิ่งไหนก็ตามที่มันทำให้เราเข้าไปรวมแล้วนี่ความสกปรกโซมมของมันเนี่ยทำให้เราลืมพระเจ้าลืมการระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมการทำหน้าที่ซึ่งการเป็นบ่าวระหว่างเรากับพระองค์เนี่ยขอให้เราถอยออกมา เพราะนี่คือคำสั่งที่อิสลามสอนกับเรามานมนานว่า และอย่างไรก็ตามเราจะต้องดำรงไว้ซึ่งความเป็นมุสลิมของเราไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมไทยไม่ว่าเราจะอยู่ในสังคมที่ไม่ใช่ไทยจะอยู่ในสังคมใดก็ตามที่ความสกปรกมันมากมายขนาดไหนก็ตามแต่ให้เรายืนหยัดซึ่งความเป็นมุสลิมของเราให้ได้ ยืนหยัดซึ่งความเป็นมุสลิมของเราให้ได้ ในวันนี้เราทำได้หรือยัง ในวันนี้คนบางคนไล่ตามไปตามกระแสของ สังคมที่มันไฮไลท์ไปตามหรือยัง อะไรก็ตามที่มันคืบคลานเข้ามาแล้วเราช่วยมันไว้แล้วมันทำให้เราไล่ไปตามกระแสของกาเฟรแสดงว่าในวันนี้เราต้องถอยออกมาพี่น้องครับ เพราะนั้น สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจำเป็นจะต้องปฏิบัติก็คือในวันนี้ เราต้องระมัดระวังให้มาก สถานการณ์ตอนนี้มันยิ่งร้ายแรง นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไรประการต่อมาก็คือเราต้องขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ป้องกันเราจากโควิด อย่างน้อยๆถ้ามันไม่ไปเนี่ยก็ขออย่าให้เกิดขึ้นกับคนที่ทำความดีต่อพระองค์ อย่าได้เกิดกับสังคมมุสลิม ให้มันเกิดกับคนที่ทำความชั่วที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์ คนที่เข้าไปในผับคนที่เข้าไปในบาร์คนที่ทำซีนาคนที่กินดอกเบี้ยคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงโทษพวกเขา แต่ขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้มันคืบคลานเข้ามาหาลูกหลานของเรา อย่าให้มันคืบคลานเข้ามาหาสังคมมุสลิมเรา ถ้าพระองค์ทรงประสงค์ให้มันเกิดขึ้นเพื่อจะจะเป็นบททดสอบกับพวกเรา พี่น้องครับ สถานการณ์ของเดือนรอมฎอนในวันนี้ในวันนี้เรามีโอกาสได้ละหมาด สัปดาห์หน้าผมก็ไม่รู้ ว่าทางจังหวัดเขามีหนังสือมาทางโรงเรียนว่าใดว่าไม่ให้รวมตัวกัน เราก็จำเป็น เพราะนั้นวันนี้ผมมีข้อคิด ถ้ามีเวลาพอนะครับ เราจะพูดถึงว่าเดือนบวชเนี่ย มันมีลักษณะที่ดียังไงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราถือศีลอดเนี่ยเราถือศีลอดเพื่ออะไรทำไมเราต้องถือศีลอด เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนนี้ อาจจะไม่ชอบในการถือศีลอดก็ได้ พอหลายๆคนมาเดือนบวชเข้ามาเนี่ยมักที่จะบ่นออกมาทางคำพูด ในใจนี่เก็บไม่อยู่ มาแล้วลาว เดือนบวชนี่มาแล้วลาวไม่อยากถือบวช วะลียาซุบิลลาห์ เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าให้คำพูดเหล่านั้นอย่าให้ความคิดเหล่านั้นมันเกิดขึ้นกับเรา พอได้ครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเราในความเป็นมุสลิม อัลลอฮฺตะอาลาต้องการให้เราเข้าสวรรค์ของพระองค์ทั้งหมด จึงเอาบทบัญญัติภาพรวมมาให้เราปฏิบัติ พอได้ครับ ว่าอันตาซูมูค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูน พึงรู้ไว้เถิดว่าการถือศีลอดนี้ที่เรากำลังถืออยู่ณปัจจุบันวันนี้มันดีกับเรา ไม่ได้ดีไม่ได้ดีกับอย่างอื่นเลยพี่น้องครับมันดีกับเรา ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในแง่ของเงินทองทรัพย์สินมันก็ดีกับเราเราสามารถที่จะรัดเข็มขัดทรัพย์สินของเราได้ เพราะนั้นพี่น้องครับ อุลามะจึงได้ ให้ข้อคิดกับเราไว้ไล่ไล่ข้อว่าเมื่อรอมฎอนเข้ามานี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เรากุติบะอะลัยกุมุสซิยาม บัญญัติให้เราทุกคนนี้ถือศีลอด ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานู อัลลอฮฺสั่งกับคนที่อามัน คนที่อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมกลัวจัง คนที่ไม่ถือศีลอดนี้มันจะไม่เข้าค่ายคนที่อามันคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่เขายังเดินดูดบุหรี่โดยที่เขาไม่ไม่อายต่อสายตาของประชาชน คนที่เขายังนั่งกินเหล้านอกจากสภาพดอรูเราะห์นอกจากสภาพจำเป็น คนที่เดินทางคนที่เจ็บป่วยหรือว่าคนที่ไม่สามารถถือศีลอดได้อันนี้อันนี้อิสลามอนุโลมกับเขา แต่คนที่เป็นมุสลิมที่เป็นมุกัลลัฟที่อากิลบาลิกวาญิบกุติบะอะลัยกุมวาญิบสำหรับเขาที่จะต้องถือศีลอด มันนั้นอุลามะถึงบอกว่าคนที่ไม่ใช่เป็นมุมินผู้ศรัทธาจริงๆนะเขาไม่สามารถถือศีลอดได้ เพราะในวันนี้ถ้าเกิดว่าเรามาโทษว่าคนที่ห้ามไม่ให้เราถือศีลอดน่าจะเป็นชัยฏอนเนี่ย เป็นคำกล่าวเป็นคำอ้างที่อ้างใช้ไม่ได้แล้ว เพราะชัยฏอนลุกลามไปแล้ว อุลามะเขาจึงบอกว่าพฤติกรรมใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเราจริงๆในเดือนรอมฎอนเนี่ย นั่นมันเกิดจากตัวของเราเอง ถ้าเราเป็นคนไม่สมัยยังแสดงว่าที่ผ่านมานี้เราเองที่ไม่มายังไม่ใช่ยาตอนมากระจิตประสาทในลม เราไม่อยากถือบวช เราไม่อยากปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นเพราะเราเองที่ไม่ยอมไม่ใช่ชัยฏอนเพราะชัยฏอนถูกพันธนาการไปแล้ว ขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรายืนหยัดอย่างมั่นคง ในความเป็นมุสลิม ประการแรกที่อิสลามสอนกับเรา อัตตะอามุชัยอุนมุฮิมมุลิลอินซานวะฮาดะยะซีดุลอีมานวะยันกุซุลอีมาน พี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาอาหารเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขของอีมานกับไม่อีมาน ในช่วงกลางวัน คนกินอาหารคือคนที่ไม่อีมาน คนที่อดอาหารคือคนที่อีมาน แสดงให้เห็นว่าเพื่อเป็นครับ แสดงให้เห็นว่า อาหารการกินเนี่ย เรามองว่า มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราใช่ไหมแต่ไม่ใช่เลย คนที่อีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะต้องกินตามที่อัลลอฮฺตะอาลาสั่ง จะต้องกินภายใต้การอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอาหารนั้นหมายถึงว่าเพื่อครับ อาหารนั้นจะต้องถูกเชือดด้วยการอนุญาตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการกล่าวบิสมิลลาห์จากคนเชือดที่เป็นมุสลิม แต่ถ้าอาหารใดก็ตามที่ไม่ถูกเชือดจากคนที่เป็นมุสลิม ฮารอม กินไม่ได้ อาหารใดก็ตามถ้ามัน มัน มันไม่ฮาลาลเราไม่สามารถทานได้ เพราะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงเอาเรื่องอาหารเนี่ย มาเป็น ข้อสิ่งที่กันระหว่างคนที่อีมานกับคนไม่อีมาน เพราะคนอีมานกับคนไม่อีมานนี่ต่างกันในการกิน คนอีมานเนี่ยเขากินแบบคนอีมาน กินตามศาสนาสั่งกินพอประมาณ กินไม่เวอร์ในการกิน คนที่อีมาน เขากินตามแนวทางของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่คนไม่อีมานเขากินตามแนวทางของชัยฏอนที่ได้สั่งให้เขากิน เขาเอาเหล้า เขาเอาเบียร์ เขาเอาของฮารามทั้งหมดมาให้กินทุกอย่างที่กินไปแล้วเนี่ยทำลายสติปัญญาทำลายร่างกายทำลายตัวเขาเองทำลายสังคม นั่นคืออาหารของเขา กินไปแล้วถ่ายรูปลงไปให้คนนู้นแล้วคนนี้แล้วการกินของเรานี้เป็นการกินที่มีประสิทธิภาพเป็นการกินของคนร่ำรวย แต่อาหารของผู้สูงนั้นเป็นการกินของคนยากจน วะลียาซุบิลลาห์ เขาอยากเกิดกับเรา เพราะนั้นคนที่อีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนี้เนี่ยเขาจะต้องระมัดระวังกับการกินให้มาก ลูกหลานของเขาเขาจะต้องสอนว่าเมื่อลูกไปซื้อของเนี่ยลูกจะต้องแล่ว่าทางของมันทางสินค้านั้นมันมีฮาลาลไหม ต้องสั่งครับ เพราะปัจจุบันอาหารการกินที่มันเข้าไม่ได้รูปของไม่ฮาลาลนี่เยอะมากเลย แล้วมันเข้าไปเป็นเลือดเนื้อเชื้อไข เป็นกำลังลักให้เจตอนมันเข้าไปปั่นป่วนลูกของเราได้ เพราะนั้นลูกหลานของเราเวลาเข้าไปในเซเว่น ลูกหลานของเราเวลาเข้าไปในห้างลูกหลานของเราเวลาเลือกจะซื้ออะไรเนี่ยเราต้องสอน เราไม่สอนไม่ได้ ปัจจุบันมาม่านะยี่ห้อมาม่ายี่ห้อไวไว ถ้าเราไม่รู้เลยรายละเอียดเนี่ยเราไม่รู้ว่าเด็กเรานี่ ถูกให้กินน้ำต้มกระดูกหมูอยู่ทุกวันเด็กหลายๆคนไม่เลือกในชีวิตของเขา ถ้าเราไม่สอน ถ้าเราเรามีข้อมูลไม่เพียงพอมันนั้นเด็กบางคนเนี่ยมันยังไม่อ่านหนังสือมันยังไม่ไม่มีเวลาอ่านหนังสือเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงมาพวกเรา เด็กบางคนมันเห็นคนอื่นกินเพื่อนมันกินมันก็กิน เพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องให้ข้อมูล ผู้ปกครองจำเป็นจะต้องให้ข้อมูล ยี่ห้อไวๆเด็กกินมากเลยที่เป็นมุสลิมเข้าไปในเซเว่นแล้วคนที่ขายก็เป็นมุสลิม กลุ่มฮิญาบขายกันเรียบร้อยพี่น้องนี่คือสังคม ของมุสลิมปัจจุบัน เพราะนั้นเรื่องอาหารการกินนี่เป็นเรื่องที่สำคัญอย่าคิดว่าไม่สำคัญ ถ้าในวันนี้เรายังเอาอาหารที่มันไม่ฮาลาลมาอยู่ในครอบครัวของเรามาอยู่ในท้องของเรามาอยู่ในท้องลูกของเรา ถ้าลูกของเราดื้อต่อไปนี่พี่น้องอย่าโทษอย่าโทษตัวครู อย่าโทษโรงเรียน นะ อย่าอย่าโทษคนอื่น เราเอา ทรัพย์สินที่ฮาลาลมาให้ลูกเรากินหรือไม่ เงินที่ได้มานั้นเงินได้มาจากไหน ส่วนหนึ่งของดอกเบี้ยหรือไม่ เราไปยืมสิ่งที่มันมาจากดอกเบี้ยหรือไม่ เราหาของที่มันไม่ฮาลาลมาให้เด็กกินหรือไม่ เด็กซื้อของที่ไม่มีตราฮาลาลมากินแล้วเราไม่เราไม่ห้ามเลยหรือไม่ หรือไม่นำซ้ำมานี่สังคมซ้ำจังหวัดเวลาเข้ามาในหาดใหญ่พาเด็กเข้าไปกินใน เค เอฟ ซี ทุกวัน รายได้ของ เค เอฟ ซี ในหาดใหญ่เนี่ยเป็นล้านๆต่อวัน และเราทั้งๆที่เราไม่รู้ว่าใครเชือด เขาว่าฮาลาลกับฮาลาลทั้งๆที่ตาฮาลาลก็ไม่มีติดอยู่สักสักปลายเดียวว่ามันฮาลาล พี่น้องจะต้องระวัง พอ คนที่กินอาหารที่ไม่ฮาลาลบวชของเขาไม่ถูกตอบรับ คนที่กินอาหารที่ไม่ฮาลาลเนี่ย การละหมาดของเขาจะไม่ถูกตอบรับ ในทางตรงกันข้ามถ้าเรากินอาหารที่ดีที่เราเลือกให้พิถีพิถันที่สุด การละหมาดของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเต็มใจเต็มใจยอม การถือบวชของเราการกิยามของเราการอ่านของเราทุกอย่างที่เป็นเราการซิกรุลลอฮ์ของเรา ที่เราปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับจากพวกเรา พี่น้องต้องระวังนะครับ กับตัวเองกับครอบครัวกับลูกหลานของเราพี่น้องจะต้องบอก ประการต่อมาที่อุลามะเขาบอกว่า สิ่งที่เราจะได้รับจากรอมฎอนก็คือ ลันยัชรอัลลอฮะชัยอันอิลลาอันนะฮูยังฟะอุนนาส อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่บัญญัติบทบัญญัติใดก็ตามนอกเสียจากว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะยังประโยชน์กับมนุษย์ทั้งหมดเลยดีทั้งหมด ไม่เคยมีบทบัญญัติใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติไปแล้วเนี่ยมันร้ายแรงกับมนุษย์มนุษย์ทำไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้สังคมนั้นล้มเหลวไปโดยสิ้นเชิง อัลลอฮฺตะอาลาห้ามสิ่งใดก็ตามแสดงว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายมนุษย์ไม่ควรปฏิบัติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้ถือบวช พี่น้องถือไปเลย เพราะว่าการถือบวชมันดีกับเราในแง่ของร่างกายในแง่ของจิตวิญญาณมันดีทุกแง่เลยในแง่ในแง่ของ วิชาการ หลักการแพทย์หลักวิทยาศาสตร์ทุกๆหลักเนี่ยเขายอมรับการถือศีลอดนั้นคือการรักษาโรคที่ดีที่สุด การถือศีลอดคือการป้องกันรักษาโรคที่ดีที่สุด การถือศีลอดคือการที่ทำให้เศรษฐกิจดีที่สุด การที่มุสลิมใส่ผ้าคลุมฮิญาบเนี่ยยิ่งป้องกันสมองของนางให้เป็นสมองที่ไม่โดนไม่โดนแดดมากมากจนเกินไปเป็นสมองที่อุ่น สามารถที่จะใช้สมองได้นานที่สุด อิสลามสั่งให้ตัดอวัยวะเพศ นั่นคือความสะอาดที่ดีที่สุด อิสลามใช้ใช้ให้เราออกซะกาตคนรวยที่มีนิซอบมีเงิน พร้อมแล้วก็จะให้ออก สามารถที่จะเอาซะกาตนั้นมาบริหารสังคมมาใช้กับเด็กกำพร้ายากจน เพราะนั้นไม่เคยมีบทบัญญัติใดในอิสลามที่บัญญัติไปแล้วนี้ยิ่งทำให้สังคมอ่อนแอยิ่งทำให้สังคมพังไม่มีเลย แต่มีน้ำซ้ำ เราเห็นบทบัญญัติใดก็ตามที่มันออกมาจากสิ่งที่ไม่ใช่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งทำลายสังคม ออกมาสาดน้ำออกมาเฉลิมฉลองวันปีใหม่ออกมาเมาเหล้าซัมบะเลเทเมาจนกระทั่งตายกันเป็นร้อยเป็นพัน นี่คือบทบัญญัติที่มนุษย์คิดขึ้นเองไง แต่ถ้าบทบัญญัติไหนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคิดขึ้นมาแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งให้เรา สิ่งนั้นว่าอันตะซูมูค็อยรุลละกุมอินกุนตุมตะละมูนให้เราศึกษากัน จึงรู้ไว้เถิดว่าการถือศีลอดนี้ดีกับเรา ถ้าเรา วงการแพทย์ก็ยอมรับ การการกินอาหารการการงดอาหารนี่คือสิ่งที่ลดจากโรคมากที่สุด ยิ่งเราอาหารไม่ดีเข้าไปในร่างกายมากเมื่อไรยิ่งเรากินอาหารตลอดวันตลอดเวลาเนี่ยยิ่งเอาโรคเข้าไปในร่างกายมากที่สุด และโรคที่มนุษย์พบมากที่สุดตอนนี้คือโรคที่มาจากอาหารโรคมะเร็ง พี่พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมตตากับกับชาวโลก ให้ได้รู้ว่าการถือบวชนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดเลยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อะลัยกุมบิศซิยาม อะลัยกุมบิศซอมฟะอินนัสซอมลามะซะละละฮู วาญิบสำหรับพวกท่านจะต้องถือบวชเพราะการถือบวชนี้ไม่มีอะไรมามาเทียบเคียงการถือบวชได้เลย ดีที่สุดเลย ในแง่ของการเพิ่มอีมาน ในแง่ของวุฒิภาวะทางอารมณ์ในแง่ของร่างกายในแง่ของสติปัญญาทุกๆแง่ที่ซอฮาบะห์ก็ปฏิบัติ เราจะเห็นนะครับว่าในประวัติศาสตร์ทำไมซอฮาบะห์เข้าหน้าสงครามแม้กระทั่งก็ถือบวช เพราะนั้นพี่น้องครับ คนที่ไม่ถือบวชคือคนโง่ คนที่ต่อต้านการถือบวชคือคนโง่ มนุษย์ทุกคนที่ต่อต้านอิสลามคือคนโง่ เพราะถ้าคนที่ฉลาดเนี่ยเขาจะมองเห็นว่าอิสลามนั้น คือศาสนาที่ดีที่สุดที่สามารถที่จะปกครองโลกได้ปกครองมนุษย์ได้ ไม่มีศาสนาอื่นไม่มีอย่างอื่นที่จะปกครองโลกได้นอกจากอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นบทบัญญัติใดก็ตามที่อิสลามกำหนดล้วนแล้วแต่ยังประโยชน์กับเรา ล้วนแล้วแต่ยังประโยชน์กับสังคมล้วนแล้วแต่ยังประโยชน์กับมนุษย์ทั้งหมดเลยถ้ามนุษย์ปฏิบัติตามอิสลาม ประการสุดท้ายครับพี่น้อง อิชอารุนนาสอะลานิอ์มะติลลาฮิ อันฮุมลิอันนัลอินซานะลายะริฟุลมิกดารุนนิอ์มะอินดะฟักดิ แปลเป็นไทยก็คือ เราไม่รู้เลย ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาเราขนาดไหนในทุกวัน เราไม่รู้เลย ที่เรากินได้กินทุกวันเนี่ยเนี่ยมาที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราริสกีที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้กับเราผ่านทะเล นะผ่านแม่น้ำผ่านพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อัลเลาะห์สร้างให้กับเราเนี่ยนี่คือเนี่ยมานี่คือริสกี เราจะไม่รู้เลยเราเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาเมตตาขนาดไหน ถ้าวันนี้วันใดที่เราไม่มีอะไรกิน เหมือนพี่น้องของเราที่อยู่ต่างประเทศเหมือนพี่น้องเหมือนพี่น้องของเราที่ไม่มีอะไรกิน เราจะไม่รู้ ในวันนี้เรารู้ใช่ไหมครับ เรารู้ใช่ไหมครับ ว่าความหิวโหยของพี่น้องของเรานั้น มันร้ายแรงขนาดไหนถ้าเขาไม่ได้กินอาหาร พี่น้องโรฮิงญา อะพี่น้องซีเรีย พี่น้องที่เราเราเราเห็นข่าวทางเฟซบุ๊กทุกวันเนี่ยพี่น้องโรฮิงญาโดยเฉพาะในพม่าเนี่ยพี่น้องอุยกูร์ที่อยู่ในจีนเนี่ย ไม่ได้กินนะพี่น้องมันลามมือมันลามข้อ พี่น้องโรฮิงญานี่มันปล่อยให้อยู่ในในเล่ เราเลือนพ้นเราเลือนพ้นเราเลือนพ้นโดยที่เราไม่คิดเลยไม่ไม่ได้ เราต้องคิด ไม่รู้ว่าเราลงโทษเขาหรือว่าเราลงโทษเราปัจจุบันเนี่ย พอเราเห็นเขาเหล่านั้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับอีมานเราเลย สังคมไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย โลกมุสลิมไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลย พี่น้องวันนั้นจะพูดไหมครับ ถ้าสังคมมุสลิมที่เป็นมุสลิมนะไม่ว่าจะเป็นซาอุดีไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ไม่ว่าจะเป็นซีเรียไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามที่เป็นโลกมุสลิมบะบาห์เรน คูเวตที่ร่ำรวยเนี่ย แค่เพียงออกเงินกันคนละร้อยคนละสิบบาทเนี่ย คนโรฮิงญาไม่ต้องไปเดินอยู่ในเรือไม่ต้องไปนั่งอดหลับอดนอนไม่นั่งไม่ต้องอดอาหารตายกันเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเลยปัจจุบันเนี่ย แล้วพี่น้องว่าอัลเลาะห์ลงโทษใครปัจจุบันเนี่ย โรคระบาดมันลงโทษใครกันในปัจจุบันเนี่ย และในวันกิยามะฮ์มันจะขนาดไหนพี่น้อง เพราะนั้น สิ่งออกมาเนี่ยพี่น้องจะต้องคิด ว่าในวันนี้ เนี่ยมาที่เราตาไล่กับเรานี้มากมาย พี่น้องต้องขอบคุณ พี่น้องอย่าเนรคุณ จะไม่ละมาละหมาดที่มัสยิดไม่เป็นไร พี่น้องต้องทำที่บ้านแต่อย่าทิ้ง อย่าทิ้งการสมัยยังอย่าทิ้งการถือบวชอย่าทิ้งความเป็นมุสลิมเพราะพี่น้องทิ้งการเป็นมุสลิมเมื่อใดพี่น้องจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่อัปยศสิ้นดี บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลกะรีมวะนะฟะอานีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีม วะตะกับบัลมินนีวะมินกุมติลาวะตะฮูอินนะฮูวัสซามีอุลอาลีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรันตัยยิบันมุบารักันฟีอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีด ร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนาร อัลลอฮุมะตะกับบัลมินนากิยามะนาวะซิยามะนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีม อัลลอฮุมะอัจญะลนามิมมันซอมะรอมฎอนอีมานะวะห์ติซาบะวะจัลนามิมมันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกะริวัลบัฆยะอิดุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟัซกุรุลลอฮะลอะซีมยะซุกุมวัชกุรูอะลานิอะมิฮิยะซิดกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัศนะอูนอะกีมุสศอลาฮ์